Bitch, I got problems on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  problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something that's
สวัสดีน้องๆชาวเกม Freefire กันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับพี่ PDAVETV เช่นเคย เอาล่ะวันนี้นะพี่ก็จะมาสุ่มเพชรในเกม Freefire อีกแล้วนะ วันนี้นะพี่จะไปที่เว็บ wip-wup เหมือนเดิมแล้วนะ พี่ไม่ได้รับสปอนเซอร์จากเว็บ wip-wup ใดๆเลยนะ พี่จะมาอธิบายให้น้องๆฟังด้วยนะ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้มีดราม่านะ แล้วก็มีน้องๆบางคนถามมานะว่า แสดงความคิดเห็นถามมาว่ามันคุ้มหรือครับที่ไปสุ่มในเว็บ wip-wup อ่ะครั้งละห้าสิบอ่ะพี่บอกเลยนะว่ามันคุ้มนะ และมันก็ไม่เสียด้วยนะ มันไม่เสียหรือไม่ขาดทุนนะ มันได้พอดีเลยเพราะว่า ปกติแล้วเราไปเติมเกมนะ Freefire นะ ไปเติมตามเว็บต่างๆนะ เติมห้าสิบบาทเราก็จะได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชร แต่อันนี้ในวงล้อนี้นะที่พี่สุ่มเพชรนะ มันขั้นต่ำหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรอ่ะเราเติมห้าสิบบาทก็เท่ากับว่าเราได้ได้เพชรตามปกติเหมือนเราเติม แต่มันมีสิทธิพิเศษนะ เราก็จะได้รางวัลใหญ่ก็คือเพชรที่มากกว่านะ สมมติว่าเราสุ่มห้าสิบบางทีดวงเราดีถูกจังหวะถูกวันนะ บางทีเรา ได้ หนึ่งพัน เพชรอย่างนี้หรือว่า เจ็ดพัน เพชรอย่างนี้รางวัลใหญ่สุดของในเว็บ wip-wup คุ้มนะ เสียห้าสิบบาทเราได้ เจ็ดพัน เพชรนะถือว่าสุ่มเพชรอันนี้นะ ไม่ไม่เสียไม่ขาดทุนนะ ได้พอดีเป๊ะเลยนะ นี่นะณตอนนี้นะพี่ก็ย้ำก่อนเลยนะว่า พี่มีในตัวอยู่ สิบหก เพชรนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่า พี่จะสุ่มได้รางวัลใหญ่หรือเปล่านะ เจ็ดพัน เพชรหรือ หนึ่งพัน เพชรหรืออะไรมากกว่านั้นนะ แต่ถ้าได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรก็ถือว่า พอดีพอดีคุ้มอ่ะเหมือนเราไปวัดดวงดูนะ ย้ำเลยนะ ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันก่อนเลยก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้นะ เอาละครับน้องๆตอนนี้นะพี่ก็ได้ทำการเข้ามาสู่ในเว็บ wip-wup เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ผมก็ได้ทำการเติมเครดิตเข้าไปแล้ว แล้วก็มีอยู่หนึ่งร้อยสี่เครดิตมีของค้างเก่าจากคลิปที่แล้วอยู่อยู่สี่เครดิต แล้วก็พร้อมที่จะไปทำการเริ่มสุ่มโคตรเพชรกันแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำการกดเข้าไปเลยอยากตามมาก็ตามมาแล้วกันนะ พี่ก็ย้ำเลยนะว่าไม่ไม่ไม่ขาดทุนนะ ได้พอดีพอดีเท่าทุนเลยอะ เหมือนกับเรา เติมปกติอะ แค่มาวัดดวงเพื่อที่จะเอารางวัลใหญ่ โอเค แถมล็อกอินก็ง่ายๆนะ บอกก่อนแล้วกันนะว่าพี่ไม่ได้รับสปอนเซอร์จากเว็บ wip-wup ใดๆนะ แต่ถ้าอยากมีสปอนเซอร์เข้าก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ใต้คลิปเลย เราจะมาทำการเริ่มเลยนะ อันดับแรกเลยนะ น้องๆบางคนนะที่ดูจากคลิปที่แล้วนะ บอกว่าเพชรมันไม่เข้าอ่ะ เราต้องตรวจสอบ ไอ ดี เราให้เรียบร้อยก่อนก่อนก่อนนะว่า ชื่อตัวละคร ไอ ดี ตรงกันหรือเปล่านะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำการสุ่มนะ แต่ถ้าเกิดผิดพลาดยังไงเราสามารถกรอกกลับไปเพื่อที่จะมาใส่ user ไอ ดี ใหม่ได้ มันจะได้ไม่มีปัญหาภายหลังหลังจากที่เราสุ่มนะพี่ก็ไม่ได้รับสปอนเซอร์จากเว็บนี้ พี่มาสุ่มให้น้องๆดูในช่องพี่เดฟทีวีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยแล้วกันเลย ย้ำเลยนะ พี่จะสามารถหมุนได้ก็คือสองรอบสองรอบนะพี่มีอยู่หนึ่งร้อย รางวัลก็อย่างเช่นเคยเลยเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายซ้ำแล้วกันว่าจะมีรางวัลอะไรมั่งนะขั้นต่ำก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชร รองลงมาก็คือหนึ่งพันห้าสิบสอง แล้วก็อันดับที่สามก็จะเป็นหนึ่งพันแปดร้อยหนึ่งเพชรป่ะน่าจะใช่ แล้วก็รางวัลรองรองลงมาอีกรางวัลที่สี่ก็จะเป็น สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรรางวัลใหญ่ก็คือ เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบสี่ เพชรนะ ย้ำเลยนะมันเป็นเหมือนกับเราซื้อคูปองไป ไปลุ้นรางวัลใหญ่อ่ะและเราก็ไม่เสียทุนนะเราก็ได้นะ มาเลยนะพร้อมที่จะเริ่มกันหรือยัง มาเลยนะพร้อมแล้วนะสาม สองหนึ่งเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้รางวัลใหญ่กันหรือเปล่ากดเลยแล้วกันนะ เอาแล้วเอาแล้วเอ้ยขอพันเพชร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  หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรโอม เห็นปะมันยังไงก็ได้ครับมันไม่มีมันไม่มีคำว่าเกลืออยู่ในช่องวงล้ออะแต่ถ้ามันมีช่องเกลือเนี่ย ต้องทำให้เราใจสั่นแล้วก็ตื่นเต้นแล้วอะไม่รู้จะไปโดนตรงวงล้อเออคำว่าเกลือหรือเปล่าตรงช่องคำว่าเกลือ แต่ถ้าโดนนี่ก็คือบรรลัยเลยอะแต่วงล้อนี้ในเว็บวิบวับพี่บอกว่ามันลุ้นอะอย่างที่พี่บอก มันลุ้นอะมันไม่เสียทุน มันได้เท่าทุนเลย โอเคเหลือตอนนี้พี่อ้าวเครดิตรีศูนย์เลย ถ้ารีศูนย์แบบนี้นะให้เรารีนะ อ่ะรี อ่ะมันก็จะมีเหลือห้าสิบ ส่วนเพชรก็จะเข้า ในตัวอัตโนมัติเลยนะเพราะว่าก่อนหน้าที่เราจะเข้ามาในเว็บนี้นะมันจะมีให้เราทำการ ใส่ ไอ ดี นะ โดยที่เราไม่ต้องจำเป็นต้องเอาบัตร Garena ไปใส่เพื่อจะไปเติมซ้ำอีกรอบหนึ่งอันนี้เพชรจะเข้าตัวเลยโดยที่เราหมุนวงล้ออยู่ก็จะเข้าไปเรื่อยๆ โอเค รอบที่สองเราจะทำการเริ่มเลยนะหวังว่ารอบนี้คลิปนี้พี่จะได้ เพชรรางวัลใหญ่ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะถือว่าเท่าทุนแล้วก็มาบอกต่อน้องๆบางคนที่ ยังไม่เคยเข้ามาสุ่มและไม่กล้าแล้วก็บอกว่ามันขาดทุนนะ ใครที่เคยเข้ามาสุ่มแล้วก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันด้วยนะว่าคุ้มไม่คุ้มนะใต้คลิปเลยหรือว่าแชร์ให้พี่ด้วยแล้วกันนะ โอเคเราจะไม่พูดมากแล้วเราจะเริ่มทำการสุ่มเลยนะรอบที่สองของเรา หนึ่งพันเพชร เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เกือบครับ เจ็ดพันเพชร อีกนิดเดียวเองอะแต่ถ้ามีทุนกว่านี้นะ ว่าน่าจะได้อะอีกนิดเดียวอะเจ็ดพันเพชรอะโอ้ my god เกือบ เกือบครับ เกือบ เกือบ โอเค แล้วเราก็ไปดูประวัติรางวัลที่เราได้รับนะ อ่า มีลำดับบอก มีเลขบอกนะ เผื่อมีข้อผิดพลาดยังไงก็สามารถที่จะไปติดต่อ เอ่อ เจ้าหน้าที่ในหน้าเว็บได้นะ โต้แย้งเขาได้นะว่าเพชรทำไมไม่เข้า เขาสามารถตรวจสอบได้ อ่า สุ่มโคตรเพชรนะ เข้าตัวภายในสามนาที ภายนะ หนึ่งถึงสามนาทีก็อาจจะเข้านะ แต่ปกติแล้วนะ ไม่ถึงนาทีก็เข้าแล้วล่ะ แต่ถ้าเกินสามนาทีแล้วยังไม่เข้าก็เราก็ลองมาติดต่อเจ้าหน้าที่ดูนะ พี่ที่เติมมาแล้วก็ทั้งหมดก็คือเล่นจากวงล้อนี้นะ โคตรเพชรนะมา สี่รอบ สี่รอบนะ รอบที่แล้วพี่ทำคลิปไปนะ ก็ลงทุนก็งบประมาณเหมือนเดิมเลยหนึ่งร้อยบาท รอบนี้ก็เหมือนเดิมนะหนึ่งร้อยบาทก็ ก็อย่างที่เห็นนะ ได้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูเพชรในตัวนะว่าเข้าหรือยัง โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยนะ น้องๆตอนนี้นะพี่ก็เข้ามาในเกม Freefire เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เพชรก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะ ตอนนี้พี่มีอยู่ก็คือสามร้อยหกสิบเพชรนะ เข้าภายในไม่ถึงหนึ่งนาทีอ่ะ โอ้ my god โอ้โห สุดยอดมากเลยครับกับโคตรเพชรนะในเว็บ wip-wup นะ ถือว่าคุ้มมาเลยอ่ะ อย่างที่พี่บอกนะ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียทุนเลยสักบาทเลยอ่ะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย